สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม วัตถุมงคล หลวงปู่แย้ม วัดตะเคียน จังหวัดนนทบุรี เจ้าตำรับ ตะกรุดคอหมา นี่จะเป็นเหรียญของท่านนะครับ ด้านหลัง เป็นเหรียญเสาห้ายันกลับนะครับ ปี 2539 นี่จะเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ เหรียญสิงหราชานะครับ วัดตะเคียน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี นี่จะเป็นรูปหล่อท่านนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ เดิมวัดตะเคียน เป็นวัดเก่าแก่ มีอายุหลายร้อยปี คาดว่าสร้างสมัยรัชกาลที่ 5 แต่วัดแห่งนี้ส่วนมากจะร้างพระภิกษุ เนื่องจากอยู่กลางสวนต้นตะเคียน ซึ่งเล่ากันว่า ผีนางตะเคียนดุมาก จนชาวบ้านไม่กล้าพายเรือผ่านยามกลางคืน หลวงปู่แย้ม เจ้าของตำนาน ตะกรุดแขวนคอหมาอันโด่งดัง หลวงปู่ท่านได้ทำตะกรุดคล้องคอให้หมาในวัดของท่าน เพื่อป้องกันภัยให้หมา แต่แล้วคนก็มาแย่งตะกรุดจากคอหมาไปบูชากันหมด ที่ท่านได้ดำริสร้างตะกรุดคอหมา เนื่องจากหลวงปู่มีความเมตตาต่อสัตว์สูง ในวัดมีหมาจำนวนมาก บางตัวมีนิสัยดุร้าย ไปไล่กัดชาวบ้าน ด้วยบริเวณวัดเป็นที่ล้อมรอบด้วยสวน หมาวัดบางตัว จึงถูกยิง ถูกฟัน ได้รับบาดเจ็บ ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ครั้นจะไปห้ามโยมก็ไม่ได้ ดังนั้นหลวงปู่ จึงสร้างตะกรุด โดยท่านจะดำน้ำลงไปในคลองหน้าวัด แล้วลงไปจารตะกรุดใต้น้ำ ด้วยยันต์มหาเบา ตามที่ได้ร่ำเรียนมา จากนั้นนำมาม้วน แขวนคอให้หมาในวัดทุกตัว จากนั้นหมาก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆอีก จนล่ำลือกันปากต่อปาก เข้าหูพวกนักเลง ขี้เมาแถวนั้น พอเมาเกิดอยากลองของ ว่าหมาวัดตะเคียน จะแน่สักแค่ไหน จึงนำปืนมาลองยิงหมาวัดดู ปรากฏว่าปืนแตก เป็นเหตุให้คนต้องการบูชาตะกรุดกันมาก บางคนเอาอาหารมาเลี้ยงหมา จนหมาตายใจ แล้วก็ปลดเอาตะกรุดไป บางคนดีหน่อย ก็ไปบอกกล่าวหลวงปู่ ให้ท่านทำให้ จนชาวบ้านเรียกหลวงปู่ว่า หลวงปู่แย้มตะกรุดคอหมา เดิมหลวงปู่แย้ม เป็นชาวบ้านแพ้วสมุทรสาคร หลังจากบวช ท่านก็ได้ศึกษาวิชาคาถาอาคม จากหลวงพ่อสาย วัดหนองสองห้อง จังหวัดสมุทรสาคร ท่านได้ทำตะกรุด มาจากหลวงพ่อสาย และท่านได้ศึกษาวิชาหมอยา เพื่อสงเคราะห์ชาวบ้าน จากนั้นโยมลุง พี่ชายโยมแม่หลวงปู่ อาศัยอยู่แถววัดตะเคียน จะบวชลูกชาย ก็ไปนิมนต์หลวงปู่ มาเป็นพระคู่สวดให้ พอบวชเสร็จ โยมลุงก็นิมนต์ ให้หลวงปู่อยู่วัดตะเคียน สักพรรษา เพื่อจะได้อยู่เป็นเพื่อนพระลูกชายของแก เนื่องจากตอนนั้น ที่วัดตะเคียน มีพระจำพรรษาอยู่เพียงองค์เดียว คือหลวงพี่แดง เจ้าอาวาสวัด ผ่านไป7 วัน เจ้าอาวาสก็เกิดมรณภาพไป หลังจากงานศพเจ้าอาวาส หลวงปู่แย้มก็เลยเดินทางมาจำพรรษา ที่วัดตะเคียน ไม่นานนัก ท่านก็ได้รับตำแหน่ง เป็นรักษาการเจ้าอาวาส ต่อมาก็ได้เป็นเจ้าอาวาส หลังจากนั้นท่านก็พัฒนาวัดมาเรื่อยๆ สร้างวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด เหรียญ พระผง เสือปืนแตก สมัยท่านมีชีวิตอยู่ จะมีพิธีอาบน้ำจันเพ็ญ ทุกๆวันลอยกระทง จะมีการเสกพระ ลูกศิษย์จะเข้าร่วมพิธีอาบน้ำจันเพ็ญกันเนืองแน่น ตะกรุดคอหมาท่านโด่งดังมากนะครับ วันนี้ก็พามาชม วัตถุมงคล หลวงปู่แย้ม วัดตะเคียน จังหวัดนนท์ เจ้าตำรับตะกรุดคอหมา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ